นะครับวัวตัวนี้แหละครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดี ซื้อยังเหรอนี่ ฮะ
ชื่อคูณจ้า
<laughs> เอาหมออ๋อไปไปเล่นน้ำมันไปเร็ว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  <laughs> มาแล้วมาเล่นบ่มีหมู่
อยากมีหมู่เล่นคน มามาเรามา
<laughs> มาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยเห็น <laughs> งัวบ่มีหมู่
งัวอยากเล่นนำคน
<laughs> อันมาเล่นน้ำข้นละบาดนี้
เอาโม่เข้าไปหาบัดนี้
<laughs> มาเล่นน้ำข้นละบาดนี้
กัดบ่กัดบ่กัดไปย่างไปหามันไปแล้ว ย่างไปหามันเลย อยากเล่นกับหมาเห็นหมาก็อยากเล่นนำนั่นเห็นบ่
นั่นนี่บ่
หมาผันย้านบัดนี้
<laughs> อ้าวบาดเล่นน้ำข้นละบาดนี้ <laughs> อยากให้คนหยอกหุ่น
เออเออไปไปเล่นน้ำมันไปลูกไปไปเล่นน้ำมันเด้อ
แปลกแปลกประหลาดอยู่นี่ก็ได้ <laughs> มันอยากเล่นน้ำข้นอยากหยอก
บ่
<laughs> อยากหยอกคนเอาหยอกเร็วหยอกหยอกเร็ว หยอกมาดูเร็ว
แล้วยางมาหาคน
<laughs>
ไปจูงไปนะเท้าจูงไปที่ได้เขาวิดีโอ
บ่ได้บ่ได้ซื้อโอ้บ่ได้ตั้งซื้อกันบ่นี่
ฮะ
บ่ได้ตั้งซื้อกันบ่ซื้อหยัง
อีคูน
โอ้ซื้อคุณ
มันหูกันเลยเอิ้น
นั่นนั่นเด้อมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อคำคูณจ้า
สวัสดีครับ ซื้อคุณบ่
แม่ตัวแม่
ซื้อคุณบ่ลูบหัวจังไหนดูเร็วเร็วลูบหัวแน่ลูบหัวแน่แน่รู้ตัวไหมเว้ย นั่นอยากเล่นน้ำข้นดู
ก็อยากหยอกน้อ
<laughs>
ยายเฒ่ามันสิเด้อหลานเด้
หยอกเล่นซื่อซื่อดอก
บ่เดือดอก <laughs> มานี่มานี่จะไปใส่ระบาดนี่เอาแม่
มามาเด้อมามานี่มา
มาเล่นน้ำหมามาเร็ว
ก็อยากไปหาแม่น้อ
เอาแม่มาเล่นน้ำหมาเร็ว มา
ก็มันก็ไล่หมาเขาไปอยู่ในเฮือนเจ้าตอนนั้นเด็กเกิดใหม่ๆ
<laughs> เออ
หมาย่านมันบัดนี้
อืม
อยากไปหาแม่
ห้องหาเมียบ่
อ่าเพิ่งอยากมาเล่นน้ำข้น มา
อืม
มา
เอาแม่
มา
มา
เพิ่งสิหอดแม่นำ
<laughs>
มามา อีหลาก็อยากเป็นคน สิเด้อมันสิเด้อ ไปไปไปอยู่กับแม่เด้อหืมหืมอืม ไป
ขี้ข้อมันดูล่ะ
มันบ่มักบ่มักให้ อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำไปไปไปกินยาเด้อไปกินยากินนมแม่ไปละไป ไป
<laughs> บุญอยู่หยอกใส่
เฮ็ดกระดองกระแดง ดีใจ นี่มาเอามาเอาแม่มาเอามาเอา
บุญ อยากหยอก บุญอยากหยอก
ดีใจได้อนั่นดีใจ
เออ
มาเอามาเอาไปไปไป
มาแม่มาผีมา มานี่มานี่ มาแม่ มานี่ดู มานี่หวัดดีด้วยนี่ มานี่
อุ้ยน้อ ก็อยากเป็นคนน้อ
อยากเล่นน้ำข้นติโอ้ย
อยากเป็นคน อยากเป็นคน
อยากเล่นน้ำข้นติ
อ่า
หืม นี่ <laughs> เอาเอาเอาสิไปเข้าไปในเฮียนน้ำเดียวบาดนี้ <laughs>
อุ้ยน้อก็อยากไปเล่นนำน้อ
โอ้ มันเป็นคนบ่
อยากไปเล่นนำ
แม่แม่เข้าไป
อยากเป็นคนเดะ
นี่ มาหยัง หืม
ที่สี่ก็ได้สามเดือนแล้ว
จ้า ก็อยากเป็นคนน้อ ก็อยากเล่นนำน้อ
อยากเล่นน้ำซะบ่ ตัวแม่ <laughs> บ่มีหมู่เล่นอยากเล่น นำคนติโอ้ย
ก็ยังว่าอยากเล่นนำ
อืมอืมอืม
อยากหยอกพร้อมพู้นล่ะ
ซื้อคุณอ๋อ อยากหยอกโอ้มันอยากหยอก โอ้อยากหยอก มาแม่มาแม่ไปไสอั่น
บ่ให้เล่นนำก็บ่เล่นนำ
มาอีเลยมา
สิก็ไปหาแม่ซั้นตั่ว
ห่วย อยากเล่นน้ำหมาบ่ เออ อยากเล่นน้ำหมาบ่
บ่ให้เล่นนำ ก็สิไปเล่นไปหาแม่เท่านั้นแหล้
จักความเนาะโอ้
วอื้อ ไปดอกซั้นน่ะ อื้อ บ่ให้เล่นก็บ่เล่นนำดอก ไปก่อน